ใจยี่สิบเอ็ดครับ
ในวันที่ฝนพรำจะคิดถึงกันบ้างไหม ในวันที่ฝนพรำณประเทศอิสราเอล ฮี มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่ง ที่ ลำบากลำบนครับผม
ตมหลายแห้ง
ที่ผมที่ พวกผมตรงมา
เออ
ทำงานท่ามกลางสายฝน คุณครับอายแล้วจม จมจมจมให้ฟังเนี่ย
พี่บอกพี่มีน้องบอกน้องเด้อประเทศนี้เด้อ
โอ้ยเอาดีๆไหมล่ะมันกับว่าทรมานปานนั้นดอกตี
เกือบข้างละสามกิโลครับ มาละก็ได้
วันนี้เขาเนี่ยสาระเด้วันนี้เขาบอกห้า
เอา
สาระล้วนๆ เอาเอาเอาห้าในห้าสิบ
มา ห้าสิบป่ะ
เออ
มาประเทศนี้ก็ทำใจแล้วครับเด้อ
ตัวหนาหนาแค่หนาอายกับห้าแล้วนี่
มาตรฐานครับมือ เมื่อยครับ
อืม
เกือบขี้ตม ดินถ้ำ
เปียกยันเล็บขบ
สามกิโล เสื้อผ้าดีๆเปียกเบิดครับหอดหำ เย็นอ้อยจ้อยครับผม
เมื่อยบ่อยถามเนี่ยมามามาเฮ็ดเทแหลก
โอ้ตายครับ
ไอ้ ไอ้ผมจะมาเทแหลกไอ้เนาะ
ครับผม
บ่แม่นอันหน้าฝนไอ้เขาจะเฮ็ดเทแหลกมานี่
สองเสื้อสองแล้วครับนี่ครับ
เธอที่สอง
ครับผม
โอ้เธอเธอแหลกปีปีงานนี่ได้เฮ็ดด้วยกันแล้วบ่
ปีบางอย่างนี่ก็อันคู่ซาเลยครับ
หน้าฝนด้วยกันบ่โอ้ปีนี้ก็มาฝนอีกโอ้
หน้าฝนครับ ปีนี้กับบักเขือแหล่ครับหน้าฝน
ลืมไป ลืมไปว่าเราเป็นคนเก่าแล้ว
เกือบ หนักกับสองกิโลครับ
มันเอาไปใส่บูทมาเนาะ
วุฒิมีครับลูกพี่จนจนไร
อืมเราก็มีอยู่หรอก ไปไหนลูกพี่ตัดบ่เคยแลหน้าฝนโหดลายบ่
หดไร่ท่ารุ่นครับ ผักปานว่าคุ้ยเกือกตมครับผม
ยางยากเนาะ
ย่างๆครับสังเกตเบื้องต้นนะครับแล้วคุ้ยเกือกตมเป็นยังไงครับ
โอ้เอา ถ่ายหมากงามๆเพื่อเขาเจ้าเบิ่งกันเนาะ
เออ แต่มัน
พี่
บัดนี้ ตัว มันว่าแต่มัน
พูดน่ะ หมากบ่ใหญ่ปานใดครับกำลังงาม ทั้งมีหมากทั้งหมากน้อยหมากใหญ่แรกก็ไป ป้านี่เพิ่งเริ่มตัดได้แค่ น่าจะเป็นครั้งที่สี่
หนึ่ง สองสาม
ในรอบประมาณหนึ่งเดือน
สี่
มะเขือแหลก
อีกประมาณสองเทื่อเนาะ เทื่อที่สาม นี่สี่เทื่อ
มะเขือแหลกนี่ใช้เวลาปลูกประมาณเต็มที่สี่สิบห้ามื้อบ่น่าสิเกินนี้ เร็ว เร็วครับครับแป๊บเดียวก็ได้เก็บผลผลิตแล้ว ได้เก็บผลผลิตเร็วขนาด ถ้าใครเอาไปปลูกก็ดีครับมันสิมีมันสิค่อนข้างที่หมากใหญ่กว่ามะเขือหำมาบ้านเฮาอุ้ยเขือหำมาถ้าหำแพะเขือหำแพะถ้าหำมานี่ <laughs> เอ้ย นี่ครับแต่ละคนตัดมากับเมื่อยครับผม
ไปเบิดวะ ลืมมันพูดวะ ลืมมัน
มาในเครื่องทางกับพากันเมื่อยพากันพัก เบิ่งสภาพอากาศข้างบน ยังมีเมฆครึมๆอยู่เลยสภาพการจราจรข้างล่างก็ แฉะครับบอกเลยว่าแฉะอันที่เห็น นี่ก็ไม่ได้เตรียมตัวมากครับ เพราะว่าบ่ได้มีเสื้อกันฝนมาเลยมื้อนี้ก็เลยเราก็บูทก็บ่ได้ใส่ก็ทำงานลำบากในนิดหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ชิวๆเพราะว่าเฮ็ดแบบนี้มาทุกปีอยู่แล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
นี่ครับ แต่ละคนก็เฮ็ด
นี่คือเนี่ย
งานต่างๆกันไปครับผม ตัดบะเขือแหล่นี่คืออุปกรณ์ของเราก็คือรถเข็นและก็กระซิม ตัดของใส่ในกระซิมนี่
เบิดไปทางไหนเบิด
เราก็เอาไปถ้อยใส่อยู่หม่อง
เดี๋ยวไปเยี่ยมรับกันนี่
รถไอ้
มีข้าวร่อยหนึง
แล้วก็รถไถอยู่พุ่นไกลๆครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งสั้นๆครับผม
ตาทางแพรวะ
แต่ละมือเขาจะถ่ายเบิ่งว่ามือหนึ่งมือหนึ่งเขาเฮ็ดหยังแหน่ครับผม
โอ้
มื้อนี้ก็สิเฮ็ดอันนี้ละเบิดมือครับผม
จัดไปของจัดไปอีพี่จัดไปเนียนเนียน